นบีซุลกิฟลี่อะลัยฮิสสลาม ซึ่งเป็นนบีท่านหนึ่งที่ปฏิบัติละหมาดวันละ100 ครั้ง ซึ่งนักประวัติศาสตร์บางคนกล่าวว่าเขาเป็นผู้อุปถัมภ์ประชาชนของเขา ทำหน้าที่ตัดสินข้อพิพาทด้วยความยุติธรรม และจัดหาสิ่งต่างๆให้แก่ประชาชนของเขาอย่างพอเพียง เขาจึงถูกเรียกว่าซุลกิฟลี่ แปลว่าผู้แบกรับภาระ ชีวิตของศาสดาซุลกิฟลี่อะลัยฮิสสลาม นักประวัติศาสตร์กล่าวว่าซุลกิฟลี่เป็นบุตรของท่านนบีอายุบอะลัยฮิสสลาม ชื่อเดิมของเขาคือบิช อัลลอฮฺตาลาได้ทรงแต่งตั้งเขาเป็นนบีภายหลังจากนบีอายุบอะลัยฮิสสลาม และพระองค์ได้ตั้งชื่อเขาว่าซุลกิฟลี่ เพราะเขาได้แบกรับการภักดีต่ออัลลอฮ์บางอย่าง และเขาก็ทำได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ มีหลุมฝังศพของเขาอยู่ในเมืองชาม และชาวดามัสกัสได้บอกกล่าวกันต่อๆมาว่าพบหลุมฝังศพของเขาอยู่ที่ภูเขาลูกหนึ่งที่นั่นใกล้กับกรุงดามัสกัสเรียกว่ากอซียูน แต่มีนักวิชาการบางท่านให้ทัศนะว่าเขาไม่ใช่นบี แต่เป็นคนหนึ่งที่มีคุณธรรมจากพวกบันีอิสรออีล ท่านอิบนุกะซีร ได้ให้น้ำหนักว่าเขาเป็นนบี เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนามชื่อของเขาไว้ในอัลกุรอานพร้อมกับบรรดานบีหลายท่าน ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่า และอิสมาอีล IDREAD และซุลกิฟลีทั้งหมดนั้นเป็นผู้ที่มีความอดทน และเราได้ให้พวกเขาเข้าอยู่ในความเมตตาของเรา แท้จริงพวกเขาเป็นผู้ที่มีคุณธรรมอันประเสริฐในซูเราะห์ อัลอันบิยะห์อายะห์ที่ 85 และ 86 อิบนุกะซีรได้กล่าวว่าผู้ที่ถูกกล่าวชื่อไว้ในอัลกุรอาน พร้อมด้วยการยกย่องสรรเสริญไว้พร้อมกับบรรดานบีทั้งหลายนั้น เป็นไปได้ว่าเขาเป็นนบี นี่เป็นทัศนะที่รู้กันแพร่หลาย อัลกุรอานไม่ได้กล่าวชื่อของนบีซุลกิฟลีของเขาไว้รวมกับนบีท่านอื่น นอกจากในอายะนี้เท่านั้น ส่วนการเผยแพร่ศาสนาและการทำหน้าที่ของเขา ตลอดจนกลุ่มชนที่เขาถูกส่งไปทำหน้าที่นั้นไม่ได้มีการกล่าวถึงไม่ว่าจะลักษณะโดยสรุปหรือในรายละเอียดก็ตาม ด้วยเหตุนี้เราจะไม่เข้าไปกล่าวถึงเรื่องการเผยแพร่ศาสนาของเขา โดยที่นักประวัติศาสตร์ส่วนมากก็ไม่ได้กล่าวถึงเรื่องราวของเขามากนัก ซึ่งน้อยคนนักที่จะได้ยินชื่อของนบีซุลกิฟลีและรู้จักเขาเป็นอย่างดี และมีสิ่งที่พึงระลึกอยู่ประการหนึ่งก็คือซุลกิฟลีที่อัลกุรอานกล่าวถึงเป็นคนละคนกับอัลกิฟลีที่ถูกกล่าวไว้ในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มีรายงานจากอิหม่ามอามัดจากอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุว่าอัลกิฟลีมาจากพวกบันิอิสรออีลเขาเป็นคนที่ไม่เกรงกลัวในการทำบาป มีผู้หญิงคนหนึ่งมาหาเขาและเขาได้มอบให้นางจำนวน60เหรียญทองแลกเปลี่ยนกับการที่เขาจะต้องร่วมหลับนอนกับนาง เมื่อเขาได้ขึ้นไปอยู่บนร่างของนางในลักษณะที่พร้อมจะผิดประเวณี นางตัวสั่นและร้องไห้ เขาถามนางว่าเธอร้องไห้ทำไม ฉันขืนใจเธอหรือนางตอบว่าเปล่า แต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ฉันไม่เคยทำมาก่อนเลยแต่ที่ฉันต้องทำเพราะมีความจำเป็นเขาอุทานว่าเธอจะทำสิ่งนี้ทั้งที่เธอไม่เคยทำมาก่อนอย่างนั้นหรือเขาลงมาจากร่างของนางพร้อมกับกล่าวว่าเธอจงเอา60เหรียญทองนี้ไปเถิดจากนั้นอันกิฟลี่ได้กล่าวว่าขอสาบานต่ออัลลอฮ์ว่าอันกิฟลี่จะไม่ทำบาปต่ออัลลอฮ์ตลอดไปและเขาก็ได้เสียชีวิตในคืนนั้นเองพอรุ่งเช้ามีข้อความเขียนที่ประตูบ้านของเขาว่าอัลลอฮ์ได้ทรงอภัยโทษให้แก่อันกิฟลี่แล้วรายงานโดยติรมิซี และติรมิซีกล่าวว่าเป็นหะดีษฮัสซันจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขาไม่ใช่ซุนกิฟลี่เพราะหะดีษ กล่าวแค่เพียงว่าอัลกิฟลี่ดังนั้นเขาจึงเป็นคนละคนกันกับที่กล่าวไว้ในอัลกุรอานนั่นก็หมายความว่าอัลกิฟลี่นั้นไม่ใช่นบีแต่ซุลกิฟลี่นั้นคือนบีของพระองค์อัลลอฮ์สำหรับผู้ที่กล่าวว่าซุนกิฟลี่ไม่ใช่นบีแต่เขาเป็นเพียงชายที่มีคุณธรรมจากบันิอิสรออีลเท่านั้นมีรายงานว่าเขาอยู่ในยุคเดียวกับนบีอัลยาซาอะลัยฮิสสลามและมีรายงานอีกว่าเมื่อนบีอัลยาซาอยู่ในวัยชรา เขาได้กล่าวว่าเขาควรที่จะแต่งตั้งผู้แทนไว้สักคนหนึ่งเพื่อทำหน้าที่แทนเขาดูแลผู้คนในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่เพื่อดูว่าเขาจะทำหน้าที่อย่างไร เขาจึงได้เรียกประชาชนมาร่วมชุมนุมกันแล้วกล่าวว่าผู้ใดที่รับปากกับฉัน3ประการนี้ฉันจะแต่งตั้งเขาเป็นตัวแทนคือ 1. เขาจะถือศีลอดในเวลากลางวัน 2. เขาจะต้องลุกขึ้นทำอิบาดะห์ในเวลากลางคืน 3. เขาจะต้องไม่โกรธมีชายคนหนึ่งลุกขึ้นยืนเขากล่าวว่าฉันขอรับปากนบีอัลยาซะถามว่าท่านถือศีลอดในเวลากลางวันลุกขึ้นทำอิบาดะห์ในเวลากลางคืนและท่านจะไม่โกรธหรือชายผู้นั้นรับปากว่าถูกต้องแล้วแต่นบีอัลยาซะได้บอกให้ประชาชนกลับไปในวันนี้โดยไม่ได้แต่งตั้งผู้ใดให้เป็นตัวแทนของเขาในวันต่อมานบีอัลยาซะได้ออกมาหาประชาชนของเขาแล้วได้กล่าวเหมือนกับที่ได้กล่าวในวันแรกประชาชนต่างพากันนิ่งเงียบชายคนนั้นได้ลุกขึ้นแล้วกล่าวว่าฉันขอรับปากนบีอัลยาซะจึงได้แต่งตั้งชายคนนั้นเป็นตัวแทนของเขาอิบลีสได้กล่าวแก่เหล่าชัยฏอนทั้งหลายว่าพวกเจ้าจงไปหลอกลวงชายคนนั้นให้ไปทำความชั่วเหล่าชัยฏอนพบกับความเหนื่อยยากที่จะลวงล่อให้เขาไปทำความชั่วอิบลีสจึงกล่าวแก่พวกเขาว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเราที่จะไปจัดการกับเขาเองอิบลีสจึงได้แปลงร่างเป็นชายชราที่ยากจนและได้ไปหาเขาขณะที่เขากำลังนอนพักผ่อนช่วงสั้นๆในเวลากลางวันเพราะเขาจะไม่นอนทั้งกลางวันและกลางคืนยกเว้นการนอนหลับงีบในช่วงหนึ่งในช่วงกลางวันเท่านั้นอิบลีสได้ไปเคาะประตูบ้านของนบีซุนกิฟลี่นบีซุนกิฟลี่จึงถามว่าใครเขาตอบว่าฉันเป็นชายชราที่ถูกฉ้อโกงซุนกิฟลี่จึงลุกขึ้นไปเปิดประตูชายชราเริ่มเล่าเรื่องความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับพรรคพวกของเขาและสิ่งที่ผู้คนได้กระทำกับเขาและวิธีการที่พรรคพวกของเขาทำวิธีการที่พรรคพวกของเขาได้ฉ้อโกงเขา และเขาได้สาธยายความอย่างยืดยาวจนเลยเวลานอนกลางวันของนบีซุลกิฟลี่ไปแล้ว และถึงเวลาที่นบีซุลกิฟลี่จะต้องออกไปพบปะกับประชาชน นบีซุลกิฟลี่ได้กล่าวแก่ชายชราว่าถ้าหากท่านไปร่วมประชุมกับผู้คน ฉันก็จะเอาสิทธิ์ของท่านคืนให้แก่ท่าน ชายชราได้กลับออกไปขณะเดียวกับที่ซุลกิฟลี่ก็ได้ไปยังที่ประชุมของเขาโดยไม่ได้นอนงีบในเวลากลางวันอย่างที่เคยทำ แต่ชายชราไม่ได้ไปยังที่ประชุมเพื่อพิจารณาคดีของเขา จนเลิกประชุมชายชราคนนั้นก็ไม่ได้ไปยังที่ประชุม ในวันต่อมาก็ได้จัดให้มีการประชุมขึ้นอีก เพื่อพิจารณาคดีที่ชายชราคนนั้นอ้างว่าถูกฉ้อโกง แต่เขาก็ไม่ได้ไปปรากฏตัวต่อที่ประชุมแต่อย่างใด เมื่อนบีซุลกิฟลี่กลับไปถึงบ้านพักในเวลาที่เขาเคยนอนงีบในเวลากลางวัน ชายชราคนนั้นได้มาเคาะประตูบ้านอีกครั้ง นบีซุลกิฟลี่ถามว่าใคร ชายชราจึงตอบว่าเขาคือชายชราที่ถูกฉ้อโกง นบีซุลกิฟลี่จึงเปิดประตูต้อนรับ และกล่าวว่าฉันไม่ได้บอกท่านหรือว่าเมื่อฉันนั่งลงในที่ประชุมแล้วให้ท่านเข้าไปหาฉัน ชายชราจึงตอบว่าคนพวกนั้นเป็นพวกคนเลว เมื่อเขารู้ว่าท่านจะพิจารณาคดีนี้ พวกเขาก็จะบอกกับฉันว่าพวกเราจะคืนสิทธิ์ให้แก่ท่าน และเมื่อเลิกประชุมท่านลุกขึ้นไปแล้ว พวกเขาก็จะปฏิเสธฉัน นบีซุลกิฟลีจึงกล่าวว่าท่านจงไปยังที่ประชุมเดี๋ยวนี้ และเมื่อฉันไปถึง ท่านจงไปหาฉันทันที และแล้วนบีซุลกิฟลีก็ไม่ได้นอนพักผ่อนในเวลากลางวัน เขารีบตรงไปยังสถานที่ประชุมทันที และคอยชายชราคนนั้น แต่ก็ไม่เห็นร่างของชายชรา เขาง่วงนอนมากจึงกลับไปบ้านและสั่งแก่คนในบ้านว่าห้ามไม่ให้ผู้ใดเข้าใกล้ประตูบ้านเป็นอันขาดเพื่อจะได้นอนพักผ่อน ขณะที่เขาล้มตัวลงนอนชายชราคนนั้นได้มา และต้องการจะเข้าไปพบเขาแต่ถูกห้ามไม่ให้เข้าไป เขาจึงกล่าวว่าเมื่อวานนี้ฉันได้มาหาเขา และได้เล่าเรื่องราวของฉันให้เขาฟังแล้ว พวกเขากล่าวว่าท่านจะเข้าไปไม่ได้ ขอสาบานต่ออัลลอฮ์ว่าพวกเราได้รับคำสั่งไม่ให้ผู้ใดเข้าใกล้ประตูเป็นอันขาด ชายชราลุกขึ้นไปปีนกำแพงและเข้าไปในบ้าน เขาเคาะประตูบ้านจากภายใน นบีซุลกิฟลี่จึงตื่นนอน และถามคนในบ้านว่าฉันไม่ได้สั่งพวกท่านหรือว่าไม่ให้ผู้ใดเข้ามาหาฉัน บรรดาคนเฝ้าประตูจึงตอบว่าพวกเราไม่เคยปล่อยผู้ใดให้เข้ามาในบ้านเลย ท่านจงดูสิว่าเขาเข้ามาจากทางใด นบีซุลกิฟลี่ลุกขึ้นไปที่ประตูก็พบว่ามันถูกใส่สลักเหมือนที่เขาได้ใส่สลักมันไว้เมื่อตอนที่เขาเข้ามา แล้วชายชราคนนี้เข้ามาในบ้านได้อย่างไร ซุลกิฟลี่รู้ได้ทันทีว่าชายชราคนนี้เป็นใคร เขาจึงกล่าวขึ้นว่าเจ้าคืออิบลิสศัตรูของอัลลอฮ์ใช่ไหม ชายชราคนนั้นตอบว่าถูกต้องแล้ว ท่านทำให้ฉันเหน็ดเหนื่อยมากในทุกเรื่อง ฉันจึงต้องทำทุกอย่างตามที่ท่านเห็นเพื่อให้ท่านโกรธ แต่นบีซุลกิฟลี่นั้นก็ไม่ได้โกรธแต่อย่างใด อัลลอฮ์ตั้งชื่อเขาว่าซุลกิฟลี่ เพราะเมื่อเขารับภาระเรื่องใดแล้ว เขาจะต้องทำให้เสร็จสมบูรณ์ นี่คือชีวประวัติของศาสดาซุลกิฟลี่อะลัยฮิสสลาม